Artificial love. Artificial love.
ตอนอะไรดีเอ่ย
<laughs>
ไอ้เฮียอารมณ์ตะกี้เหมือนกดลืมกดลิฟต์อะ <laughs> ด่านอะไรดีเอ่ย
เออเอาอะไรก็ได้กิโน
ชิน ชิโนชิโนกูไปชิโนเฉยเลย
อ่าชิโนก็ได้อืม
ชิโน ชิโนที่เป็นเฮลิคอปเตอร์สองใบพัด
อันนั้นไม่รู้จักจริง
จีนุก
ไม่ใช่ไม่ใช่สายเครื่องบินอะ
เออโอเคเข้าใจเข้าใจมีกูคนเดียวแหละกูก็จะเล่นคนเดียว
ไม่จะเปิดโปรเจกต์เรโบซิกไอเทชั่น
โอ้
ไอเจียแม่งทำร้ายกันมากอะ
สักพักหนึ่งมันเด้งขึ้นมา had been banned by Passion Eye ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปได้ เกมที่ไม่ปีไปได้
คุณอยากรู้ fact สงครามโลกอะไรอีกไหมฮะ
อืม
fun fact ไปเรื่อยอะวันเนี้ย
มีอาถรรพ์คุณใส่ไหมใน ใน สงครามโลก
เราอยากฟังเหรอมี
มีเหรอ
มีแต่เป็นสงครามเวียดนามนะ
อ๋อเวียดนามเวียดนาม
รู้เรื่องทหารไทยเปล่า
เวียด
ทหารไทยเวียดนามอ่ะ
เวียดนามนี่มันมันสายมูอยู่แล้ว
อืม มีตำนานเคยกล่าวไว้ว่าหากคุณ เวลาเวียดก๊กยิงทหารยิงปืนใหญ่ใส่ ทหารสาธารณรัฐถ้าถือว่าไอ้นี่เว้ยอะไรวะ อ่าถ้าเป็นทหาร เวียดนามใต้ จำไม่ได้นะจำจำจำไม่ได้หมดเลยแต่รู้สึกจำได้แค่ทหารไทยอ่ะ ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นทหารถ้าเกิดว่าโจรปืนใหญ่ระดมยิงใส่แล้วยังวิ่งต่อยังวิ่งใส่ต่ออ่ะแปลว่าเจอทหารไทย
อ๋อโอเคทหารผีทหารไทยจำได้ละ ที่เขาเรียกกันทหารผีใช่ไหม
ทหารหมีเอ้ยทหารผี ทหารหมีอะไรวะ
ผีแสด ไม่ใจดีซื้อให้ด้วย
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งไปเปิดกล่องกูว่าแล้ว
เปิดกายต่างหาก
จี สิบเอ็ด อ่ะ เอช เอ็น เค จี สิบเอ็ด
ก็เผื่อใครจะไม่รู้นะว่าเราเล่นเกมอะไรกันอยู่นะ ก็คือไอ้ Call of Duty บอทซอมบี้นะ
ทุกคนทุกคนรู้ทุกคนรู้
อ่าฮะ
ว่าทุกคนรู้หมดแล้วล่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะแบบเออสัมผัสกันมาบ้างในในไหนนะไอ้บอบายเงี้ย
แต่
มันมีเปิดให้เล่นเหมือนกัน
อ่า
ตอนแต่ตอนนี้น่าจะปิดอยู่อะ
เอาจริงๆ Call of Duty Mobile มัน กูไม่คิดถึงโหมดซอมบี้เลยนะ
เอาเดี๋ยวตรงๆเป็นเกมที่เราเราสลัดสลัดสลัดทิ้งจากสารระบบ ของเรานะฮะ
มีความรู้สึกว่าโหมดซอมบี้ภาคเก่าๆแม่ง overrate มากเลยทั้งๆที่แม่งสนุกมากเลยนะ
อืม
แต่ว่า อ่า stake มันค่อนข้าง high ไปหน่อย คือตบตบสองทีตายอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นภาคอื่นๆแม่ง มึงตบไปเถอะมึงมี Juggernaut เป็น default อะ
เออ <laughs> โอ้
รู้สึกมันไม่ได้ขลังเหมือนด่านเก่าๆด่านใหม่ๆเลยเงี้ยภาคใหม่ๆแม่งไม่ขลังเท่าด่านเก่าๆเลยเงี้ย
ส่วนหนึ่งนะความสนุกของการเล่นเล่นโหมดซอมบี้ก็จะเป็นนี่แหละกล่องสุ่ม
แล้วให้กูสุ่มหน่อยที
เออจริงด้วยลืมโทษ เจสแปนตีนะ อะไรอะอุ๊
นั่นแหละเหตุผลที่กูบอกขอขอสุ่มหน่อยขอสุ่มหน่อย
เขาจับหน่อยไม่ใช่
ขอจับหน่อย ขอโทษแม่เสียงดังจังหวะนี้ ขอแตะหน่อย
<laughs> ขอสอนเออมี
YouTube Regulation ใหม่อีกไม่ต้องไปเซ็นเซอร์เพียบแน่เลย
ฮะ
YouTube Regulation อันใหม่อีกไม่ต้องไปเซ็นเซอร์เพียบแน่เลย
จะมันช่องนี้มันเอาใจคนทรงแบดอยู่แล้ว
ตรงยังแบดแซดยังไวเดี๋ยววันนี้ว่าจะได้ร้องเพลงนี้ตอนเล่นเกมนี้
เฮ้ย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 เจ็บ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  เจ็บเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บ อุ้ยชิดสปอนลงหน้า
โอ้อีฝั่งกูเงียบสบายมาก สบายเลย
<laughs>
ฝั่งกูยังชิวอะ หมาแม่งตามแต่มึง คนหมารักไม่ใช่คนรักหมานะคนหมารัก
ตอนนี้ทำไอ้นี่อยู่เป็นเป็นคอนเทนต์หลักไอ้ Minecraft
เชื่อ
อืม
มึงเล่นแต่ Minecraft อย่างเดียวเลยเรื่องนี้
ไง ทำไมตรงล่างมาตรง เฮ้ยอยู่อยู่กลางทาง
เปิดแล้วนะกระท่อมไปนะ เปิด คลิกรีไว
ออกคลิกรีไว
ไม่ต้องซื้อเลยนะ
หืม
หยิบแม่งวิ่งไปซื้อเลยคลิกรีไวเอามาทำไมก่อน ใครจะล้มก่อนกัน
เนี่ยถ้าเล่นคนเดียวไอ้นี่มันจะมีประโยชน์มากเลย แต่ถ้าเล่นหลายคนมันจะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่
รู้แล้วอีแทนที่มึงจะเล่น Extraction
อืม
โหลด Extinction Call of Duty Ghost มาเล่นกัน
เออเนาะ เผื่อเผื่อปลุกกระแสเกมเมอร์ยุคใหม่ได้
คอดโกด
คือมันมันเป็นโหมดที่แบบ เอาง่ายๆถ้าถ้าไม่ถ้าไม่เล่นโกจริงคือไม่รู้นะว่าว่ามีโหมดเนี้ย
เนื้อเรื่องก็มีเนื้อเรื่องก็โอเคด้วย
เนี่ยทาง Infinity Ward ใช่ปะน่าจะไปพัฒนาต่อ
ใช่ใช่ จริงๆมันมีต่อนะ
เหรอ
แต่ว่ามันต่อแค่แบบนิดเดียวอ่ะ มันเอาไปต่อในโหมดซอมบี้ของภาค Infinite Warfare อะ
เออ Infinite Warfare ก็น่าเล่น
Infinite ก็สนุกเนื้อเรื่องอ่ะเนื้อเรื่องดีมากเลยนะ จริงๆอ่ะรู้สึกว่าถ้ามีความรู้สึกนะถ้าไม่มี
Street Cola
Black Ops สามอ่ะ Infinite Warfare มันจะขายดีมากเลย
ใช่ และ Advanced Warfare นี่สนุกไหม
Advanced Warfare เหรอ Advanced Warfare ก็โอเคนะโอเคเฉย
คือคือ
เย่จังนัก
คือโอเคนะค่าเฉยแต่ว่าแต่ว่าไม่เล่น
เล่นได้แค่โหมดซอมบี้อ่ะ multi มันเล่นไม่ได้แล้วอ่ะ
อ๋อ
multi ไม่มีใครเล่นต้องลง mod ถ้าจะเล่น multi อ่ะ ใครก็ได้ช่วยพัฒนาฝีมือกูที
แล้วดูมือดิแม่งเป็น sniper
อ๋อจักรน็อกเปิดแล้วนะ
ตรงไหนเอ่ย
อยู่กระท่อมถัดไป
มันมันก็มีทุกกระท่อมมันแหละ กระท่อมไหนอ่ะ
กระท่อมไปนา
มันก็ไปกันทุกที่เลย
<laughs> มึงเดินเข้าไปอ่ะแล้วมันจะมีอีกประตูหนึ่งอ่ะที่เปิดตอนนี้เปิดแค่สองประตูถ้าไม่ใช่อันนี้ก็อีกห้องหนึ่งแค่นั้นแหละ <laughs> อยู่ถัดจากเราเลยอ่ะ ไอ้กล่องแล้วก็ประตูถัดไปอ่ะ
ไอ้อีออฟนี่มันนั่น อ้าว เอ่อ ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปืนกูโอเคแล้ว
เปล่าขอโทษตัวเอง
ท
<laughs> แม่งแต่ละอันออฟอย่างงี้ลูกลูกซองแปดนัดอย่างงี้
ำอ่า Winchester Train Gun ใช่ไหมหนึ่งแปดเก้าเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดเก้าหนึ่งแปดหนึ่ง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  หนึ่ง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 
อ่ะเอาเอาเอาพ่อเอเคไปใช้ก็ได้
เอส ซี จี ใช่ปะ
เออ
จริงๆเขามีเรื่องเคยมี story ไว้นะเว้ยอีบอกว่า อ่าที่มาของ เอ เค สี่สิบเจ็ด อ่ะไม่ใช่ เอส ซี จี เว้ยแต่เป็น เอ็ม วัน Garand
เหรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยวป้อมไม่เกี่ยวกันเลยนะ การเล่นเป็น semi-auto
เขาบอกว่าพวก Air System Operation System อะไรพวกเนี้ยของมันเหมือนกับ A A Garand มากกว่า
อืม เออถ้าสังเกตดีๆอะมันจะแบบมันจะมันสอนสองท่อนเหมือนกันนี่
อืม เวียดนามมามีหลายเรื่อง เวียดนามมันมีหลายเรื่อง
อืม ยุงกัดในป่าเป็นต้น
มาลาเรียนะ
อะไรนะไม้ขีดใน เอ็ม ไอ อี อ่ะ ถ้าใครเป็นแฟนในตาย เอ็ม ไอ อี จะน่าจะ เคยเห็นอยู่อ่ะ
ทำไม
มันจะมีคำศัพท์ในไอ้นั่นน่ะกล่องไม้ขีดว่า ไอ้คอสปาราเลียอะไรที่ไอ้ชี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 ้
อ๋อ
หลังหลังหลัง
จ้า ขอเวลาหน่อย
เออทำไมคุณไม่ซื้อควิกรีไว ทำไมคุณมึงไม่ซื้อควิกรีไว
ซอมบี้วิ่งย่ำหน้ามึงอีกควิกรีไวก็ไม่ช่วย
ดูจะทรงน่าจะไม่รอดนะ โคตรเยอะ
เอ๊ะ หนักกว่านี้เราก็เจอมาแล้ว แต่มึงจะไม่รอด <laughs> แต่มึงท่าจะไม่รอด
เฮ้ยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
ไม่ทันแล้วจ้า
จ่าหรือผู้กองไม่ใช่เหรอ
จะดับจะเปาะเอ้ย กูท่องได้หมดเลยนะเว้ย เอาหา โอเคเดี๋ยวกูต้องไปซื้อควิกรีไวมาแล้วทั้งนั้น
ออกไปครับเสียดายไม่มีพี่ครับไพ่กระพัดเนอะ ห้าพันพอดี
ไม่มีเออ ถ้ามึงเล่น Black Ops สามอ่ะ
มี
สนุกกว่านี้เยอะเลย
แล้วทำไมเราไม่โหลดมาเล่นกันวะ
กินลูกกวาดดิ สองร้อยกิกนะอี ใครที่ชอบเล่น Black Ops ทรีตอนนี้ขอขอเตือนเลยนะฮะมันมีปัญหาอยู่
ปัญหาเช่นไอ
แล้วก็
ดี ไอ ดี สูญหายเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเอาไปขาย
นั่นคือสิ่งที่กูระแวงตลอดเวลาเวลาที่กูอยู่ที่หอ ไอ้เหี้ยตอนสมัยเรียนมหาลัยคือแบบเพื่อนแม่งชอบไซโคกูจะแบบ กูจะเอารหัสมึงไปขายกูจะเอารหัสมึงไปขายจนแบบ กูไม่กล้านอนอ่ะ
ไม่กล้านอนด้วย
กลัวแบบแม่งปิดคอมไอ้นอนทีไรนอนเมื่อไหร่ปุ๊บแม่งจะยกคอมกูหายไปไหนก็ไม่รู้
หรือไม่ก็ double check ไอ ดี
เออ
ว่ากูปิดหรือยังวะ
Da, the same weapon I used to kill my first wife. She was bitch.
ไอดีกูแพงซะด้วยเรื่องของเรื่อง
แปลจริงอะพันกว่าเกม ซื้อราคาเต็มด้วยปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เต็มไม่เต็ม ดูพวกเว็บ bundle แฟนทักแฟนติกอะไรพวก
My old friend,
เนี้ย
how I have missed you.
บางทีร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบบาทไม่ได้สิบเกมเนี้ย ดิวดีๆ ดิวทำบุญด้วยบางทีไอ้เหี้ยอย่ามายุ่งกับกู
แต่ถ้าเป็นห้าสิบอีกหนึ่งเกมจะเป็นเกมเฮาส์
เออ เดี๋ยวนี้เกมเฮายังซื้อ Steam มาคิดดู
อืม มันเป็นการไถ่บาปเว้ย
ประเด็นคือบางเกมแม่งไม่ยอมไถ่กับกูอียิงให้กูด้วย
เออมีหลายเกมนะมันไม่ลงไม่ลง Steam ใหญ่นี่ลงป่ะไอ้ดินเนอร์แดชไม่น่าลงนะ
เดี๋ยวนะแดดลง
หรอ
เห็นอยู่
เปลืองมาก
คืนหมดแล้วเหรอ
ไม่หมดแต่มันยิงไม่โดน
ที่ผาย
ถ้ามันมาตามแต่กูเนี่ย มาเวน มาเวนมาเวน
เอาจริงไหมอี
อืม
มันไม่ได้ตามแต่มึง
อืม
แต่กูลากไปหามึง
อ่ะ <laughs> ฮิปลา
More ammo to keep my vodka safe with.
ไม่ได้ตามแต่มึงหรอกกูแต่กูลากไปหามึง
นี่มัน alpha male นี่หว่าแม่งเอ้ย
กีกาแชท กีกาแชทเอง ไม่นึกจริงๆแล้วสองศูนย์สองสามเราจะมาเล่นมุกแบบนี้มีแบบนี้ในเกมแบบนี้กัน
เกมเก่าเก่า
This makes me feel fast. I prefer what?
เคยดูหนังเรื่องนี้ปะอาพอย
What are you, fucking Rasputin?
ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ
Take that this
แนะนำให้ไปดูนะ
กูแนะนำมึงเองด้วยนะ
ฮะ
แล้วกูตายเอือ
ใช่หรอ
ใช่
อาพอยที่เป็น
กูเนี่ย
หนัง horror นะไม่ใช่
หนังที่เป็นเวียดที่เป็นหนังผีเวียดนามใช่
เออเหรอ
กูแนะนำมึงเองด้วยแหละ
แล้วทำไมคนแนะนำไม่ไม่ดู เอ้ยชิ เดี๋ยวนะขอโทษเยอะเกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เทีย
โอ้โห
เวฟสิบห้า
Death to all who oppose the mighty motherland. I eat your souls, Hellspawn.
I will have circle
แต่ตอนเนี้ยจริงๆอยากเล่น
ได้
Extraction นะแต่กูสงสัยว่าทำไมเล่นไม่ได้
น่าจะกินไปกันเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเจ้า แตก เราพูดถึงอาร์พอยแม่ง <laughs> แตกทั้งทีม ขอเขาแรงจริงนะ